ซื้อขายเหมาตัดโละ เยอะๆครับตามร้านใครอยากให้ผมเหมาเครื่องมือช่าง อุปกรณ์ก่อสร้างเศษเหล็กตามร้านอยากให้ผมเหมาเครื่องจักร นะฮะเครื่องจักรนั่งร้านแบบเหล็กต่างๆโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ แบบนี้เอาหมดเลยครับ เหมาโต๊ะตัดโละ ซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรหาผมได้เลยครับอยากขายแบบนี้เหมาร้านโละร้าน เคลียร์ร้านโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ
เอาพวกเล็กไปก่อน พวกเล็กก็ได้
ได้
พอดีข้าวเขาไม่เอา
โอเคครับ 0986474222 ครับ เหมาซื้อขายเยอะๆ 09864742ครับ แบบนี้ครับท่านที่มีของเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างหน้าร้านแบบเหล็กสแตนเลสเครื่องครัว เหล็กมือสองอยู่ในร้านนานๆเยอะอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินครับเหมาโละขายทิ้ง โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ